ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อและกางเกงผมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงเพียงตัวละ5 Robux เท่านั้น หรือเสื้ออื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิป พร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมทีมนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีชิ้นใหม่นะครับที่มีชื่อว่า MC Beanie นะครับน่าจะชื่อประมาณนี้นะครับจะเป็นหมวกสีดำแล้วก็มีคำว่า MC อยู่ด้านหน้านะครับจะเป็นหมวกประมาณนี้เลยนะครับก็ สำหรับวิธีการรับเนี่ยไม่ยากเลยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับทำการเข้ามาแบบ Livetopia นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมทำการกดคำว่า Vehicles ตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็เลื่อนไปด้านล่างสุดเลยนะครับ กดรถสีเหลืองอันสุดท้าย นั่นแหละหรืออันแรก ไม่รู้นะครับโอเคเข้าไปในรถเลยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับต้องทำการหา candy cane นะครับทั้งหมด3สี สีแดงสีน้ำเงินสีเขียวนะครับก็ทุกที่เนี่ยท่านผู้ชมนะครับทำการตามผมมาเลยนะครับ ซึ่งสถานที่แรกเนี่ยผมจะพาไปเอาสีแดงก่อนนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นบอลลูนนะ ก็ซึ่งด้านข้างเนี่ยมันก็จะมี candy cane สีแดงนะครับเก็บมาเลยนะครับ ก็ นี่นะครับได้แล้วนะครับอันแรก โอเคไปอันต่อไปเลยนะครับ ระยะทางแต่ละ candy cane นะครับมันจะไม่ไกลมากนะครับก็อันต่อไปนะครับขับตามถนนก็ได้หรือว่าขับตามผมก็ได้นะครับซึ่งอยู่แล้วนะครับผมเฟี้ยวพอนะครับเดี๋ยวผมจะขับลงไปตรงนี้เลยนะครับ นี่รถคว่ำเกือบคว่ำนะ โอเคก็มาทางนี้นะครับ แล้วก็เราจะไปที่ร้านไอติมกันนะครับ โอเคกระโดดออกเลยนะครับ สถานที่เนี่ยมันใกล้มากเลยโอเคแล้วก็ทำการกด candy cane สีฟ้ามาเลย นี่เราได้แล้วนะครับสำหรับ candy cane สีฟ้า ต่อไปเราไปสีเขียวต่อเลยนะครับ ขึ้นรถไปเหมือนเดิม โอเค อันนี้จะไกลหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ไกลมากนั่นแหละ ซึ่ง candy cane สีเขียวจะอยู่ที่ร้านบอลนะครับ ก็โบลิ่งอะไรประมาณนั้นนะ เข้าไปเลยนะครับ โอเคซึ่งก็อยู่ไหน ตรงนี้นะครับ ก็เก็บไปเลยนะครับ candy cane สีเขียว เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรามีครบทั้งหมด3 candy cane นะครับต่อไปท่านผู้ชมกลับไปที่ ล็อบบี้นะครับจุดที่ท่านผู้ชมเกิดนะครับก็ขับตามผมมาเลยนะครับใกล้ๆนี่เอง เมื่อท่านผู้ชมนะครับมาตรงล็อบบี้แล้วก็ถึงตรงต้นคริสต์มาสนี้นะครับท่านผู้ชมก็ จะเห็นได้ว่าต้นคริสต์มาสมีประมาณนี้นะครับ การ์ดพวกนี้ไม่ต้องยุ่งนะครับ โอเคท่านผู้ชมนะครับทำการ กด candy cane มา1อันนะครับแล้วก็กดไปที่ต้นคริสต์มาสนะครับแล้วก็ทำต่อไป3อันนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมได้แล้วนะครับสำหรับ MC Beanie นะครับก็หมวกนี้เนี่ยสำหรับผมนะผมชอบมากเลยนะครับวิธีการรับเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับก็EVENT นี้เนี่ยคาดว่าจะมีของฟรีเพิ่มมาอีกนะครับก็ถามว่าของฟรีจะรับยังไงหรืออะไรนะครับ มันจะเกี่ยวข้องกับ EVENT อันนี้นะครับ ก็มันจะเป็นคอนเสิร์ตนะซึ่งจะเริ่มในอีก4วัน8ชั่วโมงนะครับตีเป็น9ชั่วโมงก็ได้ ก็มาวันที่21หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะใช่นะ ซึ่งใน EVENT เนี่ยมันจะเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็น่าจะได้ของฟรีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีของเป็น limited เหมือนกันนะครับ ขายเพียงแค่20 <laughs> ขายเพียงแค่24ชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะกลายเป็น limited นะครับ ก็คนสร้างคือ Roblox นี่แหละมันจะเป็น limited อยู่แล้วนะครับ มาซื้อกันได้นะแล้วแต่เลยแต่ผมไม่ซื้อหรอก หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับลืมซื้อเสื้อและกางเกงคริสต์มาสมาผมด้วยคลิปนี้เป็นเท่านี้แหละครับผมครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะเป็นไงรัวลิ้นโคตรเฟี้ยว